วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกมะพร้าวแบบรวมกอนะคะ วันนี้มีอยู่ 3 ลูกเนาะ ที่เราจะปลูกแบบ รวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็ให้เขาแย่งกันหาแสงเอาเองนะคะ เราจะขุดจน หลุมแบบประมาณพอดีกับลูกมะพร้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมะพร้าวลงไปเรียงในหลุมนะคะ โดยวางมะพร้าวหันไป คนละทิศนะคะ แต่ละต้น แล้วก็วางราบกับพื้นนะคะ ตัวลำต้นของมะพร้าวนะคะ วาง นอนให้มากที่สุดนะคะ แล้วลูกก็จะ กระดกก้นขึ้นเนาะ เสร็จแล้วเราก็กลบดิน ใส่ดินไปเฉพาะช่วง ครึ่งหนึ่งของลูกมะพร้าวนะคะ เวลาที่มะพร้าวเขาสลัดเมล็ดก็คือ สลัดลูกมะพร้าวออกเนาะ เขาก็จะสลัดง่ายขึ้นค่ะ เทคนิคแบบนี้ก็คือช่วยให้เราประหยัดพื้นที่ในการปลูกมะพร้าวนะคะ ปลูกรวมกอสามารถปลูกได้ตั้งแต่ 3 ต้น ถึง 10 ต้นแล้วแต่ใครที่มีขนาดพื้นที่จำกัด แล้วก็ ต้องการจะได้ปริมาณต้นมะพร้าวจำนวนมากนะคะ แล้วก็การใส่ปุ๋ยเราก็อาจจะ ใส่ปริมาณมากหน่อย แต่คือใส่จุดเดียวให้น้ำที่เดียว แต่ได้ครบหมดทุกต้นนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ เทคนิคนี้ค่ะ